อะไรยังไงบ้าง
แจงยังไงไหมคะ
อธิบายยังไง
ก็เป็น พลอยเชื่อว่าทุกบ้านมันก็ต้องมีปัญหากันอยู่แล้วค่ะก็เป็นตามข่าวเลยค่ะ
ในส่วนของข้อความที่คุณแม่โพสต์เองเรามีตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะ
คลาดเคลื่อน
ไม่ได้ถูกสัก 100% หรือเป็นคุณแม่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะพูดเติมเพิ่มเติมอะไรตรงไหน
ค่ะ ก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวเนาะเป็นเรื่องเซนซิทีฟก็ขอไม่ให้รายละเอียดที่แบบว่าลงไป
อ่ะไม่งั้นหลังจากที่มันเป็นข่าวแล้วเราได้มีสามพี่น้องได้พูดคุยกับคุณแม่ไหมคะ
อะไรนะคะ
พอมันเป็นข่าวแล้วเราได้คุยกับคุณแม่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ขอไม่นั้นดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของภายในครอบครัว
แล้วเราสามพี่น้องเองได้คุยกันเอง
คุยค่ะก็คุยกันอยู่ตลอดก็คุยเรื่องทั่วไปด้วยก็คุยอยู่แล้วค่ะ
อย่างตอนนี้มันพยายามที่จะปรับความเข้าใจหรืออะไรกันยังไงคะในครอบครัว
อันนี้ก็ต้องเป็นแบบว่าไปจัดการกันหลังบ้านเนาะก็คงแบบว่าจะไม่อยากลงรายละเอียดเท่าไหร่
มันกระทบกระเทือนจิตใจกับพี่น้องสามพี่น้องของเรามากน้อยแค่ไหนคะเพราะคนที่โพสต์เป็นคุณแม่ด้วย
อ๋อก็ตกใจอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะขอไม่พูดเลย
จริงๆในส่วนของพลอยเองรู้สึกเสียใจไหมคะกับพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะไรแบบนี้กับครอบครัวเราเอง
พลอยเชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีเรื่องที่แบบว่าทะเลาะกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
เราคิดว่าหลังจากนี้มันจะไปในแนวทางที่ดีขึ้นไหมพออาจจะได้คุยกันเพิ่มเติม
ก็หวังว่าอยากให้มันดีขึ้นอยู่แล้วนะใครก็อยากให้ดีขึ้นอยู่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้ไม่ได้เจอคุณแม่หรือคุยกับคุณแม่มานานแค่ไหน
อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดดีกว่าใช่ใช่
จริงชาวเน็ตหลายๆคนก็ให้กำลังใจพวกเรากันเยอะทั้งสามสาวเลยทั้งคุณแม่ด้วยอยากมีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอกน้องไหมคะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มันนั่นมาเยอะขนาดนี้ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆก็ตามอ่านอยู่เรื่อยๆ
อย่างนี้พี่ทิมบอกเมื่อกี้บอกว่าเขาพยายามจะหาทางออกร่วมกับพลอยด้วยอย่างเงี้ยครับ
กับพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ที่ทิมพูดไปเมื่อกี้
ก็พยายามหาทางออกกันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าก็อยากให้ดีขึ้นทุกคนก็อยากให้เรื่องนี้มันดีขึ้น
สถานการณ์ในบ้านมันค่อนข้างตึงเครียดขนาดไหน
ก็ ประมาณนึงค่ะ
เมื่อสักครู่พี่ทิมร้องไห้ออกมาด้วยในสัมภาษณ์
ใช่ ค่ะ
สาวเองนะคะได้เห็นความอ่อนแอของฝ่ายคนที่แบบนี้บ่อยไหมคะ
หรือเขามีความเซนซิทีฟกับครอบครัวยังไง
เขามีความเซนซิทีฟอยู่แล้วแล้วก็ แต่เชื่อว่าพี่ทีมพี่สาวเป็นคนเก่งค่ะก็ทุกเรื่องก็ไม่ใช่แค่เรื่องอันนี้เป็นเรื่องแรกของเขาเนาะเขาก็ผ่านมาได้เสมอก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาก็จะผ่านได้เช่นกัน
อย่างตัวเราเองอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้เจอพี่ๆเนาะอาจจะต้องแบบเดินทางท่องเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
backpacker ของเราไป
มีแบบได้คุยได้อะไรกันเพิ่มเติมไหม
จริงๆคุยกันตลอดค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอแต่ก็มีไลน์กลุ่มคุยกันอยู่แล้วใช่ใช่
จริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นไหมครับ พอปัญหาของการแบบว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ความไม่เข้าใจกัน
ก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วพลอยเชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมา มาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีบ้านไหนที่ต้องแบบสมบูรณ์แบบอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แต่คราวนี้ถือว่าหนักที่สุดไหม
ก็น่าจะหนักที่สุดนะคะที่ดูตอนนี้
พอว่าทางออกของเรื่องนี้เองจะพอมีวิธีไหมครับ
ก็อยากหาทางออกค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องขอเป็นการคุยกันในครอบครัวค่ะ
เราใช้วิธีอะไรดูแลจิตใจซึ่งกันและกันระหว่างพี่สาวทั้งสามคน
ค่ะก็ให้กำลังใจพูดคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คุยกันเยอะเป็นพิเศษ <laughs> คุยกันทั้งวันเลย
อืม อืม
พ่อเป็นยังไงบ้างคุณพ่อ
คุณพ่อก็คุยกันค่ะใช่ใช่
อย่างพี่พิมเขาบอกว่าจะพูดว่าแบบเป็นห่วงคุณภาพแต่คุณพ่อมาก
ใช่ค่ะก็เป็นห่วงใช่เพราะว่าเขาก็เครียดด้วยทุกคนก็กังวลอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหน
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
คุณแม่อยู่ไหนไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคุณแม่
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
นานหรือยัง นานหรือยังที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็ ตามที่ข่าวอยู่
อืม
ค่ะ
แต่มันเหมือนมีแบบในคอมเมนต์เหมือนเป็นคนวิจารณ์ประมาณว่าคุณแม่ขายของตลาดนะแต่ลูกไปกินโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ยอยากอธิบายตรงนี้
พลอยว่านะเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าคือจริงๆบางคนก็ชอบกินโอมากาเสะบางคนก็แบบว่าชอบกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยอย่างพลอยก็อย่างที่เห็นว่าก็ไม่ค่อยมีภาพพลอยกินโอมากาเสะเท่าไหร่ก็จะเป็นจกข้าวเหนียวเหมือนกันอะไรเงี้ยคือพอรู้สึกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์แต่ละคนอะไรอย่างนี้มากกว่า
เออ พลอยคิดว่าจริงๆวันนี้พอพลอยเองกับพี่หมอมาพูดอย่างเงี้ยคุณแม่จะมี
อืม
action อะไรหลังจากนี้ไหม
ไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ว่าก็อยากจะ เขาเรียกว่าไม่อยากให้ว่าคุณแม่เพราะว่าจริงๆเขาเป็นคนที่เก่งมากแล้วเขาก็เป็นคนที่เลี้ยงดูเรามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยการที่เราจะมีวันนี้ได้หรือเราไปเที่ยวได้เขาก็
อืม อืม
support เราอยู่แล้วค่ะก็จริงๆไม่อยากให้ไป
อืม
ว่าเขา
สิ่งที่คุณ
ไม่งั้นพี่ถามว่าในแง่การดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยความที่สามคนก็มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยเราดูแลกันยังไงบ้างครับ
ไปถึงคุณแม่เหรอ
หมายถึงดูแลคุณพ่อกับคุณแม่แบบ
หลักดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักเลี้ยงดูครอบครัวยังไงบ้าง
เออ
ก็เต็มที่ค่ะก็พยายามดูแลเท่าที่เราจะดูแลได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็
อืม
อย่างพาที่บ้านไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ที่พี่พิมเคยเขาบอกว่าแบบคอยใช้หนี้ให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นเรื่องจริงตามที่คุณเคยให้สัมภาษณ์ไหม
ก็ทุกบ้านก็มีปัญหาทางการเงินกันบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเรื่องเงินด้วยใช่
อืม เราคิดว่าหลังจากนี้มันจะคลี่คลายเป็นทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็หวังว่าจะให้มันดีขึ้น
เออ
ได้
เพราะอีกอันหนึ่งที่แม่น้อยใจว่าสามคนจะไม่เชิญแม่ไปงานแต่งด้วย ตรงนี้เราอยากจะแบบคุณแม่ยังไงให้คุณแม่สบายใจให้คุณแม่ยังไงบ้าง
อ๋อในเรื่องนี้เราขอไปคุยกันหลังบ้านดีกว่าถ้าจะพูดอะไรถึงคุณแม่ก็ขอไปเคลียร์กันหลังบ้าน
อืม อืม
ใช่
สิ่งที่คุณแม่ทำไม่ได้ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับคุณแม่
พอเชื่อว่าทุกคนมันผิดพลาดกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้ทุกคนไปต่อว่าซ้ำเติมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอพี่ๆทั้งสื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องบันเทิงของทุกคนแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ออกของบ้านเราจริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่า อย่าไป ใส่ใจมันมากเยอะ
อย่างตัวเราเองเครียดขนาดไหนตัวเราเองอะ
ก็เครียดใช่ใช่ก็ต้องเครียดอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา
น้องพลอยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่านค่ะอ่านก็ตามดูค่ะว่าคนมองยังไงคอมเมนต์กันยังไงอะไร
คือมันเหมือนมีบางอัน
อย่างนั้นตอนนี้มี plan ต่อจากนี้หรือยังคะว่าจะนัดคุยกันเมื่อไหร่
ยังไม่ได้มีแผนแน่ชัดค่ะแต่ว่าก็ต้องไปคุยกันเพราะว่าก็เพิ่งเกิดเนาะใช่ใช่ก็ต้องขอเวลาด้วยค่ะ
มันเหมือนมีบางคอมเมนต์ที่แบบอาจจะพาดพิง ว่าแบบอกตัญญูใช้คำนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงบ้าง
ก็ มันก็มีความเสียใจแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่อยากให้ต่อว่าคุณแม่เพราะเราก็จะอาจจะเป็นเด็กดื้อจริงๆก็อย่างที่เห็นว่าเราก็แอบหนีเที่ยวบ่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เขาอาจจะน้อยใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปคุยกันหลังบ้าน
จริงๆคุณแม่เป็นคนที่น้อยใจอย่างนี้ไหมคะตั้งแต่เราได้สัมผัสเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นคนที่น้อยใจก็เป็นผู้หญิงคนนึงอะเนาะที่เขาตั้งใจเลี้ยงลูกมานะคะก็อาจจะแบบว่ามีความน้อยใจบ้างในบางครั้ง
ค่ะ
เขาเคยน้อยใจที่การเลี้ยงดูการให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
งานซีฟเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขา ก็มันก็ต้องมีแบบว่าทุกบ้านเขาก็ต้องมีเรื่องที่แบบผิดใจกันบ้างอยู่แล้วนะคะ
โอเค
ว่าพยายามต้องทำให้มันดีขึ้น
ใช่